ความผิดฐานบุกรุกก็น่าสนใจฟังนะว่ามีหลักการอะไรยังไง สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาคสองความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับทรัพย์กรณีความผิดฐานบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกสิบสองโดยสังเขปครับ ขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตราสามร้อยหกสิบสองบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือเข้าไปกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุขต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขอยกเป็นหลักที่สองวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานาครับผมแต่ขออนุญาตกันนิดนึงนะครับความผิดตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกสิบสองนี้ครับมีอยู่สองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วน ถือว่าเป็นการรบกวนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ของเขา และกรณีที่สองในมาตราสามร้อยหกสิบสองนี้ครับผมเป็นเรื่องของการเข้าไปอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุขถือว่าเป็นการ รบกวนสิทธิครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับผมทีนี้นะครับผมขอยก case study นะครับประกอบหลักการตามกรณีดังกล่าวครับกรณีแรกนะครับมันมีเรื่องมีความนะครับผมสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับเขา มีการซื้อเรือนที่เป็นตึกแถวลักษณะเป็นไม้ครับผม ซึ่งมันจะมี ฝาผนังนะครับของเรือนดังกล่าวนะ ติดกันกับของอีกคนอื่นนะครับผมที่เป็นโจทก์ร่วมในเคสนี้ครับผมทีนี้ครับศาลตัดสินว่าการที่เขาจ้างช่างนะครับไปรื้อฝาผนังเรือนดังกล่าวที่ที่จะทำใหม่ครับปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมใหม่ครับผมรื้อออกไปหมดอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้แจ้งโจทก์ร่วมหรือว่าขออนุญาตโจทก์ร่วมก่อนที่จะกระทำการดังกล่าวก่อนศาลบอกว่าพฤติการดังกล่าวการกระทำดังกล่าวครับเข้าองค์ประกอบความผิดฐานบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกสิบสองดังกล่าวนี้นะครับผมคือถือว่าเป็นการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะครับเพื่อถือการครอบครองทั้งหมดหรือแต่บางส่วนในเคสนี้ก็คือ แต่บางส่วนเพราะว่าฝาผนังมีส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นส่วนของ เรือนอีกฝั่งหนึ่งอีกอีกส่วนหนึ่งก็มันอีก อีกเรือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่เคสนี้ครับผมถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสาม ร้อยห้าสิบแปด ด้วยครับผมทีนี้กรณีที่สองนะครับที่จะยกเป็น case study ให้เห็นก็คือเป็นเรื่องของการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะครับกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุขครับมีหลักการที่ศาลวางหลักในเคสนี้ครับว่าการเข้าไปดังกล่าวไม่จำเป็นต้องเข้าไปทั้งตัวนะครับผม คือมันมีเคสว่าก็คือทางจำเลยครับผมเขาเอื้อมมือนะไปฉุดกระชากลากผู้เสียหายที่เขายืนอยู่ในเรือนของเขาที่ชายคาเรือนของเขาครับแล้วก็ดึงออกมากระชากตัวอะไรเงี้ยนะครับผมศาลบอกว่าเป็นความผิดฐานบุกรุกตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยหกสิบสอง เป็นกรณีนะครับผมเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทั้งตัวนะครับผมก็ผิดแล้วขออนุญาตกล่าวแค่นี้ครับสวัสดีครับผม